สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ว่างๆ เอาหน่อไม้ใส่ นี่หน่อไม้ใส่ขวดจ้า อันนี้ขวดเปล่า ที่เรากินแล้วเราก็เก็บเอาไว้นะจ๊ะ นี่ แล้วเราก็ จับหน่อไม้ นี่ จับหน่อไม้ใส่ขวดเลย นี่จ้ะ อันนี้หน่อไม้ อันนี้หน่อไม้เปรี้ยวนี้ล้างน้ำตักน้ำสองน้ำก่อนจ้ะ เพราะบางทีก็ต้องชิมดูก่อนว่าเราเกลือเค็มไปไหม หรือว่าเราอ่อนไปอย่างนี้จ้ะ เราก็จะใส่ขวดแบบนี้ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ก็เขย่าเขย่าใส่ ใส่หน่อบ้าง นี่จ้ะ นี่ใส่หน่อสวยๆบ้าง เผื่อเอาไปขาย ถ้าเหลือก็เอาไปขายจ้ะ ถ้าไม่เหลือเราก็ ถ้าไม่ ถ้าไม่เราไม่ขายก็เก็บไปกินเองจ้ะ อืม แล้วก็ นิ้วอัดเข้าไป นี่เขย่าเขย่า นี่เราก็จะได้ประมาณนี้ เอาให้เหลือประมาณนี้ เผื่อน้ำ ถ้าเยอะเกินไปก็ เดี๋ยวถ้าลอยมันถึงนี้มันจะดำจ้ะ บางทีถ้าลมเข้าก็จะดำ เอาประมาณนี้แล้วให้น้ำประมาณนี้ น้ำถึงคอขวดนี่ น้ำเกลือนะจ๊ะ นี่ก็ได้หนึ่งขวดละ เดี๋ยวใส่จนหมดแล้วจ้า เดี๋ยว ขอตัวไปใส่ก่อนนะ รีบหน่อย เพราะว่าเย็นแล้ว นี่จ้ะ ตอนกรอกก็ใช้เวลาเหมือนกันนะจ๊ะ นี่ตอนกรอกก็ใช้เวลาเหมือนกันจ้ะกว่าจะได้ขวดหนึ่ง ได้แล้วขวด อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายจ้า ใส่น้ำเกลือ ใส่น้ำเกลือให้เต็มขวดเลยนะ นี่ มันมีจะมีฟอง นี่ ใส่เต็มเลย ไม่เค็มจัดนะจ๊ะ ถ้าเค็มจัดเดี๋ยว หน่อไม้จะเค็มปี๋เลย เราล้างน้ำก็ทำอะไรก็ไม่อร่อย ขั้นตอนสุดท้ายก็ปิดฝาให้สนิทนี้จ้า เรียบร้อยแล้ว เราเก็บไปที่ร่มจ้า ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้านิ่มสัพเพเหระ Channel ด้วยจ้า ไปแล้วสวัสดีจ้า